เดินป่าลองว้าวอะครับผม อันนี้คือเป้เทรลหรือว่ากระเป๋านะครับ สายเดินป่าสายตั้งแคมป์สายแคมปิ้งสายอะไรก็ตามนะครับผม ใส่ขวดน้ำด้านหน้าได้ ใส่ของมีค่าตรงนี้ได้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ มีซิปใส่ของได้ชั้นใหญ่ ๆ เลยนะครับ ตัวนี้เหมาะมากนะครับ ใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย มีให้เลือกหลายสีนะครับ มีสีเขียว สีเทา สีขาว สีฟ้า สีอะไรเงี้ย มีให้เลือกเยอะนะครับ มันจะเป็นตัวตะข่ายแบบระบายความร้อนไม่ใช่ดิ มันเรียกว่าอะไรนะ ระบายอากาศระบายอะไรได้ดีมากเลย เพราะว่ามันแบบเอาเป็นว่ามันมันกระชับอะครับทุกคน สามารถปรับระดับให้กระชับของแต่ละคนได้นะ ไม่ว่าจะเป็นคนตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ สามารถปรับกระชับได้เลยนะครับ เวลาซักตากห้อยอะไรเนี่ยก็ง่าย มีหูห้อยให้นะครับ มีแถบสะท้อนแสงให้ วิ่งเดินตอนกลางคืนสบายๆเลย ใส่ไฟฉายใส่ขวดน้ำได้ ของมีค่าใส่ได้นะครับ แคมปิ้ง สายเทรล สายเดิน ตัวนี้ตอบโจทย์ ใช้เสร็จซักน้ำแล้วก็สะบัดสะบัดผึ่งไว้ใช้ต่อได้นะครับ เดี๋ยวใครสนใจยังไงนะครับผมไปเลือกสีกันเองมีให้